พามาชมที่ดินสวยๆ ที่บ้านพริกนะคะ บ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ ที่ดินอยู่ด้านนี้นะคะ สวยงามนะคะ ไร่ละแปดแสนเก้าเองค่ะ หน้ากว้าง สี่สิบ เมตร ลึก สี่สิบ เมตรนะคะ หรือถ้าซื้อยกสองไร่ก็ได้หน้ากว้างถึง แปดสิบ เมตรเลยนะคะ ลองมาชมกันนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ โอเค อยู่ในเฟรมแล้วนะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พามาชมที่ดินสวยๆ ใกล้กับวัดคลอง สามสิบเอ็ด นะคะ อยู่ตำบลบ้านพริก อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะคะ ที่นี่นะคะที่ดินสองไร่นะคะ มีด้วยกันสองแปลง แปลงละหนึ่งไร่นะคะ ราคาพิเศษสุดๆค่ะ แปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดชอบบรรยากาศธรรมชาตินะคะ มาชมที่ดินที่นี่ได้นะคะ บรรยากาศดีมีเพื่อนบ้านนะคะ น้ำและไฟฟ้าพร้อมแล้วนะคะ ถ้าหากสนใจนะคะ ติดต่อมาชมที่ดินกับรุ่งได้ค่ะ สวัสดีค่ะ